สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:45 น.ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.Araya Sarikaphuti ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top คุณผู้ชมคะหัวข้อวันนี้ของเราคือสารอาหารบำรุงสมองหัวใจไตค่ะ คุณผู้ชมคะอวัยวะหลักของเราเนี่ยคือทั้งสมองหัวใจไตเนี่ยเป็นอวัยวะหลักทั้ง3ตัวเลยนะคะคือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งชำรุดหรือว่าทำงานไม่ปกติหรือพิการนะคะหรือทำหน้าที่ได้อย่างไม่เต็มที่สุขภาพร่างกายเราก็จะประสบปัญหาแน่นอนค่ะแล้วถ้าอวัยวะ1ใน3นี้ล้มเหลวเราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องอาหารเสริมพื้นฐาน ต้องถามดร.แล้วล่ะค่ะว่าควรจะเป็นสารอาหารอะไรที่จะสามารถป้องกันและบำรุงรักษา3อวัยวะหลักของเราได้คะดร.คะ
คือถ้าเกิด หมายถึงว่า เวลาที่เขาพูดถึงอาหารเสริมอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาพูดว่าตัวเดียวแล้วมันทำได้ทุกอย่างอะมันเป็นไปไม่ได้นึกออกไหม
อ๋อที่ประเภทแบบว่า ชิ้นเดียวขวดเดียวรักษาได้หมด108โรคเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะคือเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความโดดเด่นของมันแต่ละอย่างเพราะฉะนั้นถ้าพี่วันพูดถึงสมองหัวใจไตมันก็ต้องมี สารอาหารที่มากกว่าหนึ่งตัวอยู่แล้ว
ค่ะแต่ในกรณีนี้นะคะเราจะมาเริ่ม ในสารอาหารที่บำรุงสมองหัวใจไตกันเนี่ยเราควรจะเริ่มที่ตัวไหนก่อนดีคะในหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ
อยู่ว่าเราเริ่มที่สมอง
สมองก่อนนะคะค่ะ
ใช่ ก็สารสกัดเมล็ดองุ่นพี่เปิ้ล
ค่ะ
เมล็ดองุ่นให้สาร OPC ค่ะที่มันผ่านเยื่อหุ้มสมองได้ทำให้ผนังหลอดเลือดเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นเป็น2เท่าภายในระยะเวลา24ชั่วโมงค่ะหลังจากที่เรากินเข้าไป ที่ฝรั่งเศสจะเป็นยาป้องกันเส้นเลือดในสมองแตกตั้งแต่ปี 1960น่ะ เวลาเรากินเมล็ดองุ่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนหลอดเลือดของเราเพิ่มขึ้น เพราะว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเหมือนกับสายยางที่มันแบบ สายยางใหม่ๆอ่ะพี่เปิ้ลที่มันมีความยืดหยุ่นแล้วเวลาแรงดันน้ำแบบดันเข้ามา
ค่ะ
ถ้าสายยางนั้นแข็งและเปราะมันก็จะระเบิด
เห็นภาพชัดนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยตากแดดนานๆในแบบหลายๆปีที่เราใช้แล้วเราไม่ได้ดูแลตากแดดอยู่นี่มันจะกรอบค่ะแตก
ใช่ มัน ใช่มันจะกรอบเส้นเลือดก็เหมือนกันค่ะมันก็มีโอกาสที่จะกรอบถ้าเราไม่ดูแลไม่มีต้นทุนหลอดเลือดให้มันมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดความดันในตัวเราที่มันเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งความดันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้พี่เปิ้ลเรา ดีใจหวยออกความดันก็
ปุ๊ด
เราแบบอกหักความดันก็
พุ่ง ต่ำ
<laughs> ความดันก็ ไม่ว่าเราจะแบบสมมติว่า เขาเรียกอะไรถูกหวยก็ขึ้น
ดีใจเสียใจทุกข์ใจความดันปี๊ดตลอดอย่างเงี้ยนะคะ
ถูกหวยกินก็ เพราะฉะนั้นมันคุมไม่ได้ค่ะเราก็เลยต้องมีต้นทุนหลอดเลือดที่แข็งแรงค่ะเพื่อไม่ให้เส้นเลือดของเราเนี่ยเปราะแล้วก็แตกง่าย
ค่ะภาวะเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกนี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นกับเราหรือคนที่เรารักหรือคนใกล้ตัวที่เราสนิทสนมนะคะไม่อยากให้เกิดเลยนะคะ สมองเป็นเรื่องใกล้ตัวและเมล็ดองุ่นในที่ฝรั่งเศสจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตก เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ทานเป็นประจำในการป้องกันเราก็จะสบายใจ ในเรื่องของ เส้นเลือดตีบตันแตกเนี่ยนะคะมันลดความเสี่ยงนะคะ สารสกัดเมล็ดองุ่นนี่มีงานวิจัยหลากหลายมากเลยใช่ไหมคะดร.คะ
ใช่ค่ะมีเยอะมากเลย
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ยมันมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่หลากหลายมากแล้วก็มีงานวิจัยในการบำบัดโรคนะ หลายร้อยชนิด
ค่ะ
ที่ตีพิมพ์แล้วแต่ผลที่โดดเด่นของสารสกัดเมล็ดองุ่นก็เป็นประสิทธิภาพในการทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นแข็งแรงแล้วก็มีการนำมาใช้รักษาเส้นเลือดขอดค่ะมันเด่นมากๆในเรื่องนี้พี่เปิ้ลเมล็ดองุ่นเนี่ยอาจจะมีหลายร้อยแบบคุณสมบัติแต่พอคนพูดถึงเมล็ดองุ่นเขาคิดถึงป้องกันเส้นเลือดแตก ทั้งๆที่มันอะรักษาฝ้าได้อย่างเงี้ย
ค่ะเมล็ดองุ่น เราจะนึกถึงการลดอาการตีบตันแตกนะคะของเส้นเลือดแล้วก็โดยเฉพาะที่เรานำมาเนี่ยเพราะเราเป็นห่วงสมองแต่จริงๆเขาดูแลได้ทั่วตัวหมดอะค่ะเพราะเขาดูแลเส้นเลือดนะคะแล้วในขณะเดียวกันที่จีนจดเป็นยารักษาฝ้าเพราะฉะนั้นพอพูดถึงเมล็ดองุ่นปุ๊บนี่ก็คือลดอัตราการเสี่ยงเรื่องเส้นเลือดแตกและหน้าใสนะคะเป็นเรื่องของไร้ฝ้าลดเลือน
อ่า ใช่ หน้าใสไรฝ้าเส้นเลือดแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะคะนั่นคือนิยามเมล็ดองุ่นค่ะเอาเป็นว่าพูดไม่จบละเรื่องของ
แต่ว่าใช่ ค่ะใช
ฤทธิ์ของเมล็ดองุ่นนะคะแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราเนี่ยจะให้ดร.ช่วยอธิบายค่ะว่าเมล็ดองุ่นเป็นหนึ่งในสารอาหารที่บำรุงและใช้ป้องกันสมองหัวใจไต
่ ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้หน้าที่เขาทำยังไงเขาก็ถึงป้องกันได้
คือร่างกายของเราอะค่ะประกอบด้วยเครือข่ายของเส้นเลือดค่ะทั้งใหญ่แล้วก็เล็กถ้าหลอดเลือดเรามีอายุมากขึ้นเสื่อมขึ้นที่พี่เปิ้ลพูดถึงสายยางรดน้ำต้นไม้ที่มันเก่าขึ้นเนี่ยหรือเป็นโรคอะค่ะก็จะนำไปสู่ภาวะเส้นเลือดแข็งเส้นเลือดเปราะเส้นเลือดรั่ว
ค่ะ
หรือว่าเส้นเลือดตีบค่ะแน่นอนเลยว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยปริมาณเลือดที่ส่งไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยมันย่อมลดลงค่ะถ้าปริมาณเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงแบบเซลล์หัวใจลดลงเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจเราก็จะเริ่มเสียหาย ถ้าเกิดว่าเลือดที่ไปหล่อเลี้ยง สมองลดลงเราก็จะรู้สึก เหมือนสมองขาดเลือดอ่ะมันก็จะมึนๆงงๆหรือเจ็บหรือ
ค่ะ
ดังใดๆค่ะ
เบลอจำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ
เซลล์ที่ขาดเลือดก็จะเสียหายหรือตายไปถ้ากล้ามเนื้อขาของเราขาดเลือดเราก็จะเกิด ตะคริวเลย
ตะคริวค่ะ
ใช่ แล้วก็ถ้าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยง
อืม
ดวงตาค่ะที่มันจอตาอยู่ด้านหลังพอมันเสื่อม จอประสาทตาเราก็เริ่มเสื่อมสายตาเสื่อมส่วนไตเราอะค่ะเป็นกระจุกหลอดเลือดหน่วยไตแต่ละหน่วยเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกระชอนช้อนกะทิคอยกรองเมล็ดเลือดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไตก็เสื่อมค่ะสรุปว่าถ้าเส้นเลือดเสื่อมทุกอย่างก็เสื่อม
เสื่อมหมดค่ะ
เพราะเส้นเลือดไปเลี้ยงทุกอวัยวะอวัยวะไหนที่มัน น้อยลงมันก็เสื่อม
ค่ะก็จริงๆแล้วฤทธิ์ของเมล็ดองุ่นนะคะก็โดดเด่นแต่ว่าเราจะนำความโดดเด่นมาใช้ในเรื่องของหลอดเลือดแข็งแรงในตอนนี้นะคะในบำรุงสมองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหัวใจด้วยทั้งไตด้วยนะคะจริงๆเมล็ดองุ่นก็มีตอบโจทย์นี้ได้ค่ะ
คราวนี้ ใช่ ค่ะก็สารสกัดเมล็ดองุ่นนะคะสารออกฤทธิ์คือ
ค่ะ
OPC คุณสมบัติก็คือหลอดเลือดแข็งแรงค่ะฟื้นฟูหลอดเลือดที่อ่อนแอให้กลับสู่สภาพแข็งแรงเป็นปกติฟื้นฟูระบบหัวใจหลอดเลือดที่เสื่อมป้องกันระบบหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรง อย่างถ้าพี่เปิ้ลอย่างพี่เปิ้ลนี่เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสแต่ถ้าพี่เปิ้ลอยู่ในฝรั่งเศสค่ะคนฝรั่งเศสจะรู้จักเมล็ดองุ่นในแง่ของ ยาที่กินเพื่อป้องกันเส้นเลือดแตกและเรื่องของ หลอดเลือดเปราะอาการบวมและเส้นเลือดขอดทุกชนิดคนฝรั่งเศสก็จะคิดถึงเมล็ดองุ่นในแง่นี้คือเส้นเลือดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเราก็ได้ฟังความเด่นของเมล็ดองุ่นไปแล้วเดี๋ยวโชว์นิดนึงก่อนค่ะ ตัวนี้ที่เราอยากจะบอกนะคะว่าจริงๆเรามีหลายสูตรนะคะที่ไทยทำเรามีเมล็ดองุ่นหลายสูตรแต่ว่าสูตรนี้ชื่อ
ค่ะ ใช่
Grape Seed Plus Tomato Extract ค่ะคือสารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสารสกัดมะเขือเทศนะคะหลอดเลือดแข็งแรงแน่เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมกันใครสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันนะคะสอบถามกันเข้ามาได้ที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับความสำคัญของเมล็ดองุ่นเพิ่มเติมและพร้อมกับสารอื่นด้วยในเบรกที่2สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip สารสกัดเมล็ดองุ่นให้สาร OPC ผ่านเยื่อหุ้มสมองได้ มีงานวิจัยในการบำบัดโรคหลายร้อยชนิด แต่ผลที่โดดเด่นของสารสกัดเมล็ดองุ่นคือ ประสิทธิภาพในการทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่น แข็งแรง และการนำมาใช้ในการรักษาเส้นเลือดขอด ป้องกันเส้นเลือดแตก